คนลงไปเยอะมากน้ำลงเยอะครับคนเยอะมากครับพี่น้อง ก็ใช้ได้เลย11 โมง ลงมาหาดนางรองครับนางรำคนเยอะมากเลยตอนนี้ มันแรงงานคนมาเที่ยวเยอะครับ บรรยากาศใช้ได้เลยตอนนี้ เยอะจริงๆเลยครับ วันหยุดคนก็จะเยอะหน่อยนางรองนางรำ น้ำลงเพียบเลยครับผมพี่น้อง บรรยากาศใช้ได้เลย แดดก็แรงครับเดินลงมาไกลจอยไว้เขานู่น บรรยากาศเช้าๆจริง11 โมงแล้วครับ น้ำลงโอ้โหมาไกลเลยครับน้ำลงมาเยอะมากเลย บรรยากาศ เย็นสบาย นี่ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะครับ วันหยุดพักผ่อนครับ หาดนางรองนางรำครับ บรรยากาศ11 โมงกว่าๆแล้ว แปลกครับวันนี้น้ำลงเยอะมากเลย น้ำลง ลงมาเหลือแต่โขดหินครับน้ำลง เหลือแต่โขดหินแล้วครับผม บรรยากาศใช้ได้เลย เดินลงมาไกลด้วยครับผม เหลือแต่โขดหินครับผม ไม่ครับอ้วน
ใหญ่เลยสนุกจังเลย
บรรยากาศสนุกจริงๆเลยยังไง สนุกว่าเอา สนุกว่าเอา ไหนก้าวไปไหนแล้ว โน่นเก็บหินแล้ว น้ำลงเยอะมากครับพี่น้อง บรรยากาศ นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะแล้ว นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะบรรยากาศ
ตีน้ำโชว์หน่อยตีน้ำโชว์หน่อย ตีน้ำหน่อยตีน้ำหน่อย
ว่าไงครับ ว่าไงครับผม ว่าไงครับสนุกไหมครับผม สนุกไหม สนุกหรือเปล่า วันนี้วันหยุดเด็กๆเขาก็สนุกเต็มที่แล้วครับผม ใช่บรรยากาศน้ำลงเยอะมาก บรรยากาศน้ำใส เห็นได้โขดหินกันเพียบลงมาเพียบเลยครับ บรรยากาศเห็นได้โขดหินครับพี่น้อง น้ำลงเยอะจริงๆครับผม
อะไรมือก็พอดีอยู่โทรศัพท์อีตก
บรรยากาศ ลงน้ำเยอะ
กดตรงไหนท้ายตรงไหน
ๆน้ำลงเยอะจริงๆครับ บรรยากาศนักท่องเที่ยวก็เยอะๆ
เฮ้ยมันจับได้เดี๋ยวให้นะ
บรรยากาศนักท่องเที่ยวเยอะเลย ว่าไงครับคุณเบล คุณเบลว่าไงครับสนุกไหมครับ สนุกไหม จ๋าสนุกเปล่าไปดูดิเล่นน้ำดิ ฮี
ไปไหน จะไปไหน
สนุกเลยเหรอเล่นน้ำดิ ฮีสนุกเขาละ วิ่ง
นู่นน่ะ
เฮ้ยกลัวล่ะ กลัวล่ะ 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 อ้วนกลัวน้ำป่ะอ้วน กลัวน้ำเปล่า ดูดิมาเวลไม่เห็นกลัวเลย วิ่งดิ น้ำลงเยอะเป็นพิเศษครับวันนี้ แล้วก็คนก็เยอะนั่งเต็มชายหาดเลย
เร็วไปสู่ขอผู้ชายหน่อยเร็ว
บรรยากาศ 11 โมง
เวลเสียงงี้ เจ๊ไม่ไปจอดไหน ขึ้นเขาเหรอ
บรรยากาศ
ผมชั้นที่3เนี่ยจอดแปลงเนี่ย เหรอ แต่ผมมาผมไม่ได้เข้าทางกลวยนะผมมาทางมันออก ย้อนแม่เข้ามา
เราไม่ได้ย้อน
บรรยากาศครับผม
ไปถามแล้วฉันคิดว่าเขาให้เข้ามาได้ฉันเลยถามว่าให้ขี่เข้ามาตรงนี้ได้เลยใช่ไหมเขาบอกขี่มาเลยตรงนี้เอาไปอ่าวข้างหน้า
บรรยากาศ ลงเยอะ สนุกเขาแล้วครับวันหยุด
ตรงนั้นมันทางออกไงออกก็ออกนู่นเลย ถ้าออกเจ๊ตรงออกไปเลย จะไปออกเซเว่น
บรรยากาศเย็นๆครับ ร้อนๆหนอนหนอนเหรอหนอนเหรอหนอนอะไร ช่วงเย็นๆครับ น้ำลงเยอะมาก สนุกวันนี้วันหยุดคนก็จะเยอะหน่อยครับพี่น้อง เยอะที่หาดนางรอง
ซื้ออะไรมากินอ่ะ ตรงนี้มีขาย
อือหือ
เอาเลยอ้วน นี่เปีย นี่
เอาเดี๋ยวเปียก
จัดการ
ดูมันอ้วนตลกดูตูดมัน
<laughs> สนุกไอ้อ้วนเขาละ สนุกไอ้อ้วนเขาละ ว่าไงครับสนุกว่าอ้วน
ขึ้นเที่ยงครึ่งอ่ะ
เที่ยงครึ่งเหรอเขาบอกเหรอ
ฉันนี่แหละบอกเช็คโทรมาแล้ว
ก็เมื่อเช้าน้ำอยู่ตรงนู้นเห็นขอบมันไหมเจ๊
เฮ้ยได้อะไรอ่ะปูเหรอปูมันจะไหนอ่ะโอ้โหจับปูมาปูรวมเหรอ อืม ลูกปูกับหอยโอ้โหสวยแล้วครับนี่ก็จับปูได้แล้ว อือหือปูรวมสุดยอดเลยครับผม สุดยอดเลย ปูรวมปูอะไรครับ อะไร อ๋อ
ปูหาอะไรดีโขดหิน
ขอ
ไม่เอาอ้วน
อยากกินดิอ้วน เบลครับมาเบลครับทำอะไรครับ ฮี